สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่พี่จ๋าพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอร์แม่ค้าไปไวนะ พี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋ามารายการแรกพี่รายการแรกนะ จะเป็นพวกพระงั่งพระปือหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่นะหนูขอตัวละเจ็ดร้อยบาทหนูละค่ะพี่ วันนี้ได้มาสามตัวแล้วพี่อันนี้คือตัวที่หนึ่งจ้ะพี่ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะพี่นะนะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะ พี่คุณลูกค้าท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอร์อ่าแม่ค้าไปไวตามไม่ทันพี่โทรหานะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะตัวที่สองเช่นกันพี่ตาแดงๆนะนะคะพี่นะคะพี่ตาแดงๆนะ ตัวนี้ก็เจ็ดร้อยบาทพี่หลังยันพี่นะคะ หลังยันนะตัวละเจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ สวยงามมากนะพี่นะ ตามสภาพเลยจ้ะอันนี้คือสภาพใต้ฐานนะคะพี่นะคะ ส่วนตัวแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้แหละค่ะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากช่วยเรื่องความรักเหมือนสมหวังเช่นกันนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทพี่ตัวที่สองตัวที่สามเช่นกันพี่นะคะ นี่คือสภาพใต้ฐานนะคะนะคะพี่ อ่าเก่ามากสวยงามมากนะคะพี่นะคะ น่าจะเป็นพระปือพระงั่งนะพี่นะนะคะตัวที่สามเจ็ดร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ ตัวละเจ็ดร้อยบาทนะ สนใจหนึ่งสองสามแจ้งได้พี่ พี่จ่าหนังเสือหลวงพ่อคงวังสับปะรดจ้ะอันนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะพี่นะ เป็นหนังเสือหลวงพ่อคงวังสับปะรดพี่นะคะ มียันนะพี่นะ ฝั่งนี้จะเป็นขนพี่นะคะ นุ่มละมุนมือมากพี่นะคะเก้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาท ส่วนรายการนี้พี่เป็นม้าเสพนางจ้ะหนูขออนุญาตซูมแป๊บนะ เป็นม้าเสพนางของครูบาวังพี่ เป็นม้าเสพนางของครูบาวังนั้นนะคะ เขียนว่าครูบาวังนะพี่นะ เขียนว่าครูบาวัง สีผึ้งม้าเสพนาง เดี๋ยวให้ดูด้านในจ้ะพี่แป๊บนึง แกะก่อน แกะก่อนนะพี่นะ แกะก่อนนะ เอ้าหลุดเนี่ย แป๊บหนึ่งนะจ๋า แป๊บหนึ่งนะจ๋า ครูบาวังนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะพี่นะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะพี่นะ เนี่ยค่ะพี่เป็นสีผึ้งครูบาวังม้าเสพนางพี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากพี่ ช่วยได้อ่าสมหวังความรักนะพี่พี่ท่านใดสนใจยังไงก็นิมนต์เช่าได้พี่นะ หนูเปิดไว้ในราคาหกร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะ พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ เป็นสีผึ้งด้านในจะมีผู้หญิงผู้ชายจูบกันนะคะพี่อันนี้นกหรือเปล่าแม่ค้าก็ไม่มั่นใจนะแม่ค้าได้มาสภาพอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ เขียนว่าครูบาวังนะพี่นะสีผึ้งม้าสิบนางพี่หกร้อยบาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่จะเป็นมีดนะคะเป็นมีดเป็นมีดนะคะปอกไม้ด้ามไม้พี่ตรงนี้มีตะกรุดนะมีตะกรุดอยู่สามดอกพี่นะคะอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะสภาพเก่าๆสวยๆนะมีดจะเป็นทรงปลายแหลมค่ะพี่เล่มนี้ขอไปที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ มีดจะเป็นทรงปลายแหลมนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะพิเศษมีตะกรุดอยู่สามดอกพี่ขาตามสภาพเลยนะราคาไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์โทรหาแม่ค้าได้นะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรายการนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาท เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะส่วนรายการนี้เช่นกันพี่ขาอันจะเป็นปอกไม้ด้ามไม้เช่นกันพี่นะคะ ตรงด้ามจับก็จะมีรอยจานคุณลูกค้าต้องสังเกตดูดีๆนะคะพี่นะคะ อ่าสภาพด้านในพี่จะเป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองพี่อันนี้ขอไปที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเช่นกันจ้ะมีจะเป็นทรงปลายแหลมนะคะพี่ขามีจะเป็นทรงปลายแหลมนะพี่ดูสันมีดเขียนว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่นะสวยงามมากลวดลายนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่นะคะ อ่าเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่ารายการไหนภาพไม่ชัดยังไงโทรหาแม่ค้านะคะพี่แอดไลน์ได้จ้ะพี่ขา หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดตะกรุดนี้หนูไม่มั่นใจเป็นของหลวงพ่อกลัวหรือหลวงพ่อทบนะพี่ถ้าพูดผิดอย่างไรต้องกราบขออภัยพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเอาอย่างนี้กับพี่ง่ายเอาง่ายๆเนาะเป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่ดีกว่าค่ะพี่นะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะพี่ให้ราคาอ่าเจ็ดร้อยบาทจ้ะมีดปากกาจ้ะพี่เป็นมีดปากกานะมีดปากกาเล่มนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะแป๊บนึงนะพี่ เนี่ยมันหลุดนะพี่นะคะ มันหลุดนะพี่นะแป๊บนึงนะ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อบุญมีหรือเปล่าหนูไม่มั่นใจนะพี่นะ หนูไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อบุญมีหรือว่าหลวงพ่อกลวยนะพี่นะนะคะอันนี้เจ็ดร้อยบาทนะจะมีแผ่นทองตรงด้ามมีดนะพี่จะมีแผ่นทองตรงด้ามมีดนะเป็นมีดปากกานะพี่นะเป็นมีดปากกานะคะพี่ตามสภาพเลยนะเล่มนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพี่ ไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อกลวยหรือหลวงพ่อบุญมีนะพี่นะพูดผิดอย่างไรต้องกราบขออภัยคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะเล่มนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่เป็นตะกรุด ตะกรุดเก่าๆพี่ไม่รู้ที่พี่อันนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก้าร้อยบาทนะเป็นตะกรุดเก่าพี่นะคะสวยงามมากนะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆตรงนี้เหมือนลงรักหรือเปล่าแม่ค้าก็ไม่มั่นใจนะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทเอ้ยไม่ใช่พี่ขออภัยค่ะพี่เก้าร้อยบาทจ้ะเก้าร้อยบาทนะอันนี้รู้สึกว่าเป็นของหลวงพ่อกลวยมั้งใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ไม่รู้พูดไปแล้วจะพูดไปส่งขออภัยอีกครั้งพี่นะคะพี่จ๋าดอกนี้เจ็ดร้อยบาทพอจ้ะพี่ ดอกนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะส่วนดอกนี้หกร้อยบาทพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆพี่นะคะตามสภาพนะพี่นะตามสภาพเลยค่ะ สวยงามมากพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะหกร้อยบาทพี่ขาปากน้ำอ่าปากน้ำนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะนะคะหนูได้มาสภาพอย่างนี้พี่สวยงามมากอันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่ารุ่นไม่ทราบปีไหนพี่นะได้มาแบบนี้ค่ะพี่นะคะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะอันนี้ก็ไม่ทราบพี่เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะเหมือนเด็กทารกพี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะด้านหลังจะมีรอยจานพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้พี่พ่อท่านฉุยพ่อท่านฉุยหรือเปล่าเอาไม่ใช่หลวงหลวงพ่อจุ้นพี่ขออภัยเป็นเหรียญพ่อจุ้นนะพี่นะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะสวยงามมากพี่นะคะห้าร้อยบาทนะพี่จ๋าเหรียญกลมหลวงพ่อกวยอ่าเหรียญกลมพ่อกวยนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะพี่เริ่มกรอบพลาสติกนะรับประกันน้ำไม่เข้าพี่รับประกันน้ำไม่เข้านะพี่เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นของหลวงพ่ออะไรเอ่ยเขียนว่าพระครูคำจัดมีตะกรุดอยู่สามดอกพี่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ขาปูสุกวัดปากคลองพี่ห้าร้อยบาทแต่พี่เปิดหน้าเปิดหลังนะเป็นเหรียญเก่าๆอ่าพลาสติกเก่าเลื่อมเก่าเปิดหน้าเปิดหลังพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นอ่าหลวงพ่อทาบนะพี่ด้านนี้จะเป็นหลวงพ่อทาบนะอีกฝั่งจะเป็นพระสมเด็จหรือเปล่าองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปูสุกค่ะพี่องค์นี้หกร้อยบาทนะอ่าในนี้จะมีเศษผ้าจีวรมีหมากแล้วจะมีเชือกนะพี่ตามสภาพนะเก่ามากพี่ทั้งอ่ากรอบพลาสติกทั้งเหรียญนะพี่หนูมองมาได้สภาพนี้นะคะพี่ราคานี้หกร้อยบาทพอจ้ากุมารพี่กุมารไม่ทราบที่นะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะกุมารเก่าๆพี่นะคะตรงหลังกุมารจะมียันนะไม่ทราบว่าหลวงพ่อตีหรือหลวงพ่ออะไรพี่นะนะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเก่ามากพี่สวยงามมากนะห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะรู้แต่ว่าข้างองค์พระมีรอยจานพี่ข้างองค์พระจะมีรอยจานนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพี่พี่จ๋าองค์นี้จะมีสมเด็จสององค์นะองค์นี้องค์ที่หนึ่งพี่องค์นี้คือองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ขาสวยงามมากอันนี้แม่ค้าไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีไม่ทราบว่าท่านใดปลุกเสกนะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ดูความเก่านะสวยงามมากพี่สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่โทรหาหนูได้เลยนะเบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะองค์นี้องค์ที่สองจ้ะพี่สวยงามเช่นกันจ้าองค์ที่สองก็ห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะปิดสององค์ก็ได้นะคะพี่จะปิดองค์เดียวแม่ค้าก็ยินดีให้บริการจัดส่งด่วนทางร้านจัดส่งสินค้าด่วนให้ทุกรายการนะพี่นะไม่ว่าจะเป็นอ่าปลายทางจะเป็นอ่าพร้อมโอนทางร้านส่งด่วนให้ทุกรายการจ้ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเจ้าสัวปู่บุญไม่ทราบเนื้อนะไม่ทราบเนื้อพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณจีนนะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณจีนเก่าพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าจ๋าพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่พี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นพระกิ่งเก่าๆนะแม่ค้าไม่ทราบว่ากิ่งที่ไหนนะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะอาชินราชค่ะพี่ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีเช่นกันพี่แต่อยากบอกว่าสวยงามมากอยากจะบอกว่าองค์นี้ค่ะพี่ขาเนื้อสีผิวนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่คราบนี้ไม่ต้องพูดถึงเก่าพี่ขาเก่าจริงห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะพี่จ๋าเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรอดวัดวังน้ำวนนะพี่นะนะคะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจากคุณลูกค้าจากคุณลูกค้าที่น่ารักนะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจากพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทนะพี่ดูคาบ แล้วก็สวยงามมากพี่สวยงามจริงๆนะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะ นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าพี่หลวงพ่อเดิมผิวพรรณนี้ไม่ต้องพูดถึงพี่ความสวยความงามยกให้ท่านเลยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าท้าวเวสปู่หมุนพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นยันหลวงปู่หมุนนะพี่นะนะคะ ยันหรือรอยจานไม่รู้พี่นะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่พี่จ๋าปิดตายันยุ่งค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะ ปิดตายันยุ่งเก่าๆพี่นะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์ยังไงคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาสวัสดีจ้า